ไปวันนี้ทุกคนนี่จะพาไปเดินป่า เอ๊ะ ขึ้นเขา เขาหัวหมวกนะคะ ที่นครนายกกัน เบาๆ
นี่ก็ร้อนละ นี่ทางสวยมาก แวะมากิน กาแฟก่อนนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
โอ้
เจอกระเป๋าไหมปะ
มาแล้ว กระเป๋าไม่มีตังค์เลยหรอก กาแฟไควะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่น ใช่ไหม ใช่ไหมก็คือจริงๆไม่ได้ว่าใครวะแบบนั้นนะเราอาจจะคิดไปเองแบบนั้น เลยเอากาแฟอะไร กินกาแฟอะไร เอาแก้วเดียวเหรอ อ้าว สั่งกาแฟหน่อยครับ
รับอะไรดี
เอาคาปูชิโน่เย็นนะครับหวานน้อยครับ
ค่ะ
เขามีบริการรถรับส่งด้วยเหรอ มีการรถรับส่งเนี่ย ผานางดำ101น้ำตก200น้ำตก250แต่ว่าน้ำตกไกลอะสิ ใช่ไหม เหมาทั้ง3ที่500
นี่ไง เหนียว
อ้าวอยู่เหรอ
อันนี้ต้องค่ะ
ขอบคุณครับ หมวกขึ้นตรงข้างร้านค้านะครับ หมวกขึ้นตรงข้างร้านค้า ร้าน ใหญ่แดงนะครับ ถึงก็เริ่มชันเลย ไปทางไหน จุดเริ่มต้นเป็นกันเอง บ้านหลังนี้เป็นบ้านพัก
อันนี้มันสวย
หมา ตัวนี้ต้อนรับเหรอ โหหลังอ่านเลยตัวนี้ต้อนรับเหรอ
เจ๊
ตัวนี้ต้อนรับเหรอ ต้อนรับนักท่องเที่ยว ต้อนรับนักท่องเที่ยว ช่วงแรก เดินมาได้กี่เมตรจับนาฬิกายัง จับนาฬิกายัง ก็จะเป็นเนินอย่างเงี้ยนะสลับกับ บ้านคน แล้วก็หมา นะครับ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผิดทางครับ <laughs> เดินลงเนินมาผิดทาง
เข้าสวนเขาเลย
เมื่อกี้เห็นป้าย ทางตันใช่ไหม
ขวามือใช่ไหม
เห็นป้ายทางตันแล้วก็เลยเดินผ่านเข้ามาคิดว่า เป็น ทางรถ ตัน
อันนี้เหรอ
นู่น เห็นป้ายตรงรีสอร์ทสวยๆตะกี้เนี่ย เราต้องเดินย้อนกลับใช่ไหม เขาก็อุตส่าห์ติดป้ายแล้วนะ <laughs> ตามทางปูนนะครับ เจอรีสอร์ทสวยๆตรงเนี้ย เจอฝูงหมาตรงนี้นะ แล้วเราก็ ต้องเลี้ยวนะครับเลี้ยว เนี่ยมีป้ายอยู่เล็กๆนะครับสีเหลืองแต่ตะกี้เราเดินขึ้นไปตรงนี้ ไกลมาก ชันด้วย ไปครับ เผื่อใครมานะครับจะได้ไม่หลงเหมือน เรานะครับ <laughs> พอเลี้ยวมาก็จะเป็นทางแบบ ลูกรังนะครับ แต่ก็พอเดินได้ไม่ลำบาก ตรงนี้มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ บ้านสวนครูอีทนะครับ กลางตรงทางขึ้น อันนี้ขึ้นมาได้ ขึ้นเริ่มเดินตอน 10:16 ตอนนี้ 10:41 ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เฮ้ยมีหมาด้วย ยังไม่เหนื่อยใช่ไหม ยังไปได้อีก เขาเดินประมาณชั่วโมง นี่คนก็เดินประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ
นั่น
เหลือ ข้อมูลไม่แน่ใจแล้วรอจับเวลา ไม่มีความ ตรงนี้มีความชัน อ๋อ มันเคยเป็นถนนปูนมาก่อน แต่ว่า
ไม่ค่ะ
พังหมดแล้ว กลายเป็นปูนเลยกลายเป็นก้อนหิน ชันมากโอ้ สุดๆมันวิ่งลงมารับเรา
อุ้ย อืม
มันกระดิกหางมาเลย ถุยด้วย เพื่ออะไร
โอ้นี่ลงมาเลยเหรอคะ
แผนกต้อนรับเหรอ
เลยเหรอคะ โอ้
แผนกต้อนรับเหรอ
เอ้า ไปไปขึ้นเลยนำทาง
จะกินอะสิ
จะกินอะไร
ไป
เดี๋ยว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 
มี ไป
ขึ้นก่อน
เร็ว
ขึ้นก่อนลูก
ตามมา
ฮะ
เฮ้ยเราจะเป็น อะไรเหรอ ไม่มีกระดาษรองให้มันเลย
ก็
ใบไม้ดีกว่า หาใบไม้ใหญ่
ใบไม้ข้างหลังอะ
ๆเฮ้ยเราก็ไม่มีถุงทิ้งขยะ
ใบไม้ข้างหลัง
เออรู้แล้ว
ใบไม้เนี่ย
เกลี้ยงเลย ทีนี้มันจะตามเราแน่ๆ อ๋อหมามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า คนขายไม่อยู่ จ่ายเงินใส่กล่องได้เลย แกว่งไป โอ้สวยจัง ขอดูหน่อย เห็ดแชมเปญสีแดงนะครับ แต่อันนี้น่าจะหมดฤดู ก็เริ่มจะตายแล้วมั้ง หันหน้ามาก่อน อย่าเพ่ง มองกล้องสิ โอเค เฮ้ยตรงนี้ชัน ไม่มีเชือกด้วย โอ้ เอา ไม้มาก็ดี ช่วยจิ้มขึ้นก็ได้ แล้วตอนลงล่ะ แบบเจ็บเจ็บ ขอบคุณครับ
ครับครับ ตัวใหญ่อยู่นะ
แล้ว เอ้า ขึ้นมาได้ไง ตัวอ้วนจัง
เย็นแล้วครับ
เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว อ้วนมาก
ตามนำทาง
เหนื่อยค่ะ
อาถ่าย
ไม่ได้นะเอ๊ะตัวนี้ไม่ได้นะตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยตัวเองต้องให้มันนะมันแย่งแล้ว
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
น้ำลายมันยืดแล้วมันหิว เฮ้ย
อุ้ย อยากให้มันไป
ถือกันถือกันให้ต้องให้มันกระโดด
มันจะกลับมันจะงับหัวอยู่ไหมยอมแบ่งกัน ไม่ตัวเองต้องให้ไอ้ตัวนี้สิ
ให้แล้วมันกินไปแล้วตะกี้นี้
กินไปยังไงอ่ะ
กินไปแล้วเมื่อกี้
เอาให้มันไป
มันหิว มันกิน
โอ้โห นี่หน้าคนเหรอเนี่ย ดูไม่ได้เลย
หมดแล้ว
ดู
หมดแล้ว อ่ะกินใบไม้ไปด้วย เดี๋ยวนี้
โอ้โห
ผึ้งที่มันตามตัว
ดูมันนั่งเรียบร้อยใช่นะ
มันรับลมปะ
มันรู้ที่นะดูสิ ดูมุม
วันนี้วิวมันดีจริง
มาแล้ว
เอาทั้งลูกทั้งเข่าใช่ไหมครับ
นะการใช้ชีวิต
ได้
มันจะ
ชีวิตบ้านปลายใช่ไหม ชีวิตมึงดูโฟมากเลยอ่ะ
โอ้หมดกัด เดินมาแล้วนะครับ เขาหัวหมวก โอ้ย โอ้สวยๆ มาดูวิวกันบ้าง โอ้ my god สวยมาก ไหนภาพเขียนสี เห็นเขาบอกมีภาพเขียนไว้เสียว เสียว ใครมาเขียนนี่ปะภาพเขียนสีนะครับ อ๋อนี่ภาพเขียนสีครับ เป็นรูปควายรูปวัว
โอ้ตัวเองกลัว โอ้ ตัวเอง ตัวเองถ่ายให้เขาหน่อยสิ ตัวเองถ่ายให้เขาหน่อยสิ
อันนั้นมันเริ่มแต่บานหน้าพี่
มาดูว่าหินอยู่ได้ยังไง มันมีเฮ้ยหินมันเหมือนหินลอยนิดนึงนะ นี่ดูสิ นี่ครับ หินมันสามารถมันมองทะลุไปฝั่งนู้นได้เลยอ่ะ จุดอื่นนะครับ เขาหัวหมวกก็ แค่นี้พอ ผึ้งเยอะมาก โอ้เนี่ยผึ้ง ใครมาเอายาสเปรย์ฉีดกันผึ้งเหรอ ซอฟเฟลมั้ง คนที่เขามาเขาบอกว่า ทางนี้ชันน้อยกว่า ทางที่มาแล้วก็ใกล้กว่า เดี๋ยวลองเดินกลับดู มันก็เหนื่อยไม่มาก แต่ว่าอารมณ์เหมือนประมาณ ซัมแฮกหนึ่งซัมครับ ถ้าใครมา อย่าลืมไม้เท้า อุ๊ย จะสไลด์เลย ใช่ไหม ไม้เท้า ไม้เดินป่าเนี่ย ก็ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็
ค่อยๆ ที่ฉันบาดเจ็บ
อะไร น้ำดื่ม
เนี่ยลื่นเลย
น้ำดื่ม รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าที่ ดอกดีๆนะดอกเกาะๆหน่อยเพราะว่า ถ้าเรามาช่วง ตอนนี้กำลังจะเข้า หน้าหนาว อันนี้เรามาวันที่ อะไรอ่ะ
วันที่28เอ้ย23
23 พฤศจิกายนนะครับ ก็อากาศเริ่มหนาวๆหน่อยหนึ่งแล้วที่กรุงเทพ แต่ที่นี่ก็หนาวเหมือนกัน แล้วก็ ผึ้งด้านบนเยอะ แต่ก็ประมาณ ชอบมาตอมหน้า แล้วก็มีหมาด้วย หมา3ตัวหมาแย่งขนม
หมาพุ่งมาเลยอ่ะ
มันพุ่งเลยตัวนั้นน่าจะเป็นแต่ว่ามันอ้วนอยู่นะ แต่ถ้าใครเตรียมขนมหมา มา ก็ดี ขนมหมาเลียเหรอ
อืมฟองหมา
ซอง
ถ้าใครเป็นทาสหมา
หมา
หมาเยอะค่ะ
เพราะว่า ตะกี้ขึ้นไปก็เจอหมา3ตัว
ตลอดทางด้วย
นะครับ สรุป ค่าใช้จ่ายก็ ขึ้นฟรี ไม่เสียตังค์ เดินขึ้นมาได้เลยไม่ต้องใช้ไกด์ นำทางนะครับ แค่เตรียมไม้เท้ามา ไม้เท้า เห็นมันสั้นๆแต่ว่ามันก็เหนื่อยอยู่ ถ้ามือใหม่ก็ มือใหม่ก็เหนื่อยเลย ของเราก็ นานๆเดินที ปีหนึ่งเดินกี่ครั้งนะครั้งเดียว เดินปีละครั้งครั้งสองครั้ง ก็เหนื่อยอยู่
ไม่ออกกำลังกายด้วย ไม่รู้ว่า
ยังลงไม่หยุดนะครับยังลงไปเรื่อยๆลงต่อเรื่อย
แก่แล้วด้วย
ๆยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวลองไปกินข้าวตรงจุดจอดรถมีร้านอาหาร หลายร้านเหมือนกันนะครับ อ๋อ ไปต่อ เราเดินมาตามทางนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวหลงเพราะว่าเขาจะมีเนี่ย เป็นสัญลักษณ์เชือก เขาก็จะผูกไว้นะครับ ก็ดูเชือกไปเรื่อยๆ ตอนนี้เข้าป่า ตะกี้เป็นป่าไผ่ตอนนี้เป็นป่า อะไรก็ไม่รู้ก็ยังมีต้นไผ่อยู่ป่าปลายนะครับ แล้วก็มี เสียงนกร้อง มีสัญลักษณ์นี้ตลอดทางครับ ไม่มี คนมาผูกไว้ให้ เราก็จะไม่หลง ห้ามออกนอกเส้นทาง โอ้มีเห็ดด้วยเห็ดหลินจือเหรอ เห็ดอะไรเห็ดหลินจือเหรอ มีเห็ด หลุดเหรอ ลูกศรมาชี้มาทางเนี้ยเองจะไม่ ตอนนี้กำลังงงว่าจะไปทางไหนดีนะครับ แล้วลูกศรเขาชี้มาทางนี้
ต้นไม้ยักษ์
ไหน
เนี่ย
นี่ต้นไม้ยักษ์อยู่นี่ อ๋อให้เราเข้าไปดูต้นไม้ยักษ์หรือเปล่า
ต้นไม้ยักษ์ของนี่
ไหน นี่ไงต้นไม้ยักษ์ใช่ไหมเนี่ยต้นไม้ยักษ์
เอาต้นไม้ยักษ์เนี่ย
มาเจอทางแยกนะครับเดี๋ยวมีต้นไม้ยักษ์นี่ต้นไม้ยักษ์ต้นนี้ ต้นไม้ยักษ์หน่อยนึง เออยักษ์จริงๆต้นใหญ่มาก โอ้ก็ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน โอ้ ผ่าน ป่าต้นพูมาแล้วนะครับ คิดว่า ไม่รู้ว่าจะใกล้ถึงหรือยัง ต้นพูเต็มไปหมดเลย สวยมากเลยครับ เดินมา เราก็มาเจอกับต้นขนุน เจอต้นขนุนเสร็จ มีมะละกอด้วย เมื่อกี้เดินมาก็เจอพริก แล้วก็มีกล้วย ไม่อดตายแล้ว นี่สวยจัง น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเจอคนเราก็ลืมถามนะว่า <laughs> จะถึงหรือยัง เราก็อยากรู้เหมือนกัน เราก็เดาไม่ถูก เพราะว่า มันไม่มีป้ายบอกว่าอีกกี่โลถึง อีกกี่เมตรถึงเนี่ย น่าจะใกล้แล้ว เพราะว่าเห็นบ้านคนแล้ว นี่ เราขึ้นตอนกี่โมงนะ 10:16 ตอนนี้เราลงมาถึงก็เกือบบ่ายสอง ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ4 ชั่วโมง รวมนั่งพักด้วยนะครับ แต่แนะนำว่า ทางนี้ทางที่ลงมาตะเกียบครับ มันจะ ร่มกว่า แล้วก็มีน้ำตกด้วยเนาะ
อืม ใช่
มีน้ำ ไม่เหนื่อยมากรอดแล้ว บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ ไม่เหนื่อยมาก <laughs> สำหรับคนอื่นสำหรับนิ้งเหรอผู้ไม่ออกกำลังกาย <laughs> ก็ไม่ชิลเท่าไหร่เนาะ
นี่ครับ จากลานจอดรถตรงนี้เราจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงน้ำตกเนี่ยตรงเนี้ย ใช่ไหมแล้วก็ ตอนแรกเราเดินขึ้น ทางที่เราเดินขึ้นคือตรงร้านค้าชื่อร้านป้าแดงตรงนู้นนะครับ เราเดินไปข้างทางข้างร้านนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากมาทางกลับก็จะมาโผล่ตรงนี้ ตรงนี้
น่ะไอหมาตัวเล็กนั่นน่ะ
นะครับ ใช่ แล้วก็เขาจะมีป้ายเขียนว่าต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปเลย ทางร่ม เดินมีช่วงน้ำตกด้วย เดินสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินไป ที่รถแล้วนะครับ จอดรถฟรีด้วย เสียงอะไร นี่ครับ